โอ้วันนี้นะร้านคุณโน้ตก็มีไม้ไม่เยอะแต่ว่ามีสวยฮะนี่นี่เด็ดเด็ดโดนตาโดนใจนะเล็กเลยนี่ฮะ สับปะรดสีนะ ดูดอกเขาสี ส้มๆดูฮะ สวยมากๆเลย
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาชมไม้สวยๆอีก หนึ่ง ร้านนะก็คือร้านของคุณโน้ตนะวันนี้ก็มีไม้มาไม่ได้มากมายนะแต่ว่าก็มีแปลกๆมาบ้างนะ ก็คือตระกูลบีโกเนียฮะมีบีโกเนียมังกรแดงนะอันนี้กระถางละสองร้อยห้าสิบนะ เนี่ยสวยๆเลยก็เป็นไม้ที่ถือว่าใบสวยงามนะ เนี่ยก็และสามารถที่จะปักชำได้ง่ายนะขยายพันธุ์ง่ายก็คือเด็ดกิ่งปักชำนั่นเองนะฮะนะง่ายๆสองร้อยห้าสิบฮะวันนี้ ร้านนี้ก็มี ไม้แปลกๆมาเรื่อยๆนะ ส่วนนี้ก็คงเหมือนเดิมนะ เท่าไหร่นะเอนี้
มีหนึ่งตัวธรรมดาหนึ่งร้อยกับลูกลาย
อ่าลูกลายนี่สองร้อยถ้าธรรมดานี่หนึ่งร้อยนะนะ
ต้นละร้อยค่ะ
นะ แล้วก็ ตระกูล ออมชมพูนะก็ร้อยเดียวนะ อืมนี่ออมชมพู
มันเป็นพันธุ์แคะนะคะไม่ใช่
ฟิโลนี่ตัวนี้สี่ร้อยบาทนะ เนี่ยวันนี้มา เนี่ยเจอตัวเด็ดๆเนี่ยเนี่ย ดอกสวยๆนะเนี่ย โอ้ยดอกสวยงามจริงฮะเนี่ยออกทุก นี่เลย เท่าไหร่นะลืมแล้ว น็อตเท่าไหร่
สองแปด
สองแปดนะสองร้อยแปดสิบเนี่ยเนี่ยบอกแล้วนะแล้วก็จะลืมแล้วเนี่ย แต่ว่าดอกสวยนะ เนี่ยแต่ตัวนี้ ราคาร้อยแปดสิบ นะครับ อืม ตัวนี้เป็นตระกูล
ด้วยวัยด้วยวัยจับไม่ค่อยได้
ไพโรเซียไพโรเซีย
เฟิร์น
อืมเฟิร์นไพโรเซียนะอันนี้เหมือนหางปลาเลยราคาอยู่ที่ สามร้อยบาทเหมือนกันทั้งสองกระถางเนาะ อืมเนี่ยฮะ ใครสนใจก็ลองแวะมาดูนะไม้สวยๆ นะยังพอมีให้ชมกันอยู่ เนี่ยน้าเล็กชอบที่สุดก็นี่แหละไอ้สับปะรดสีตัวนี้แหละ ดอกสวยมากๆเลย
ถ้าพี่จับหลักนะถ้าเอาหลักมาตั้งนะ
เนี่ย เนี่ย
จะไปได้เร็วมาก
แล้วก็ยังมี ตระกูลของ
เพราะว่าอันนั้นน่ะ
เหมือนกับอโกนิมานะเนี่ย อ่าราคากระถางเท่าไหร่เล็กๆเนี่ย
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะตัวนี้หนึ่งร้อยบาท แล้วนี่ล่ะ ร้อยเหมือนกัน อ่าตระกูลนี้หนึ่งร้อยบาทนะ
อันนี้ฝักดำไม่ไม่ใช่
เนี่ยวันนี้มีไม้มาน้อยแต่ว่าก็สวยๆเด็ดๆเหมือนกันนะร้านคุณโน้ต อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ